ชอเกน
เออ ไหนทำไง โอ้ อ๋อ
ว้าวว้าวว้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะส่งยังมา ใจยังมาแม่ปอ แม่ปอ
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูวิธีทำ
ว้าวใส่แป้งลงไปในกระทะร้อนๆเลย
เมียนมา language นี่ ฮะ มอยเหรอ
มอยโย มอยโย
อยากไปชมตรงแบบริมน้ำบ้าง
ปีจีบาง
คือแม่น้ำใหญ่ของเมืองประเทศพม่าคือแม่น้ำอิราวดีนะครับเดี๋ยวเราอยากไปดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงเอาเข้ามา อ๋อนี่ไงเขาปิดปรับปรุงอยู่หรือเปล่าวะ นู่นโอเคนี่ เข้าไปต่อด้านใน <laughs>
မင်းလက်ได้ပါပန်းလေးကပ်ပါတတိ
เอาให้นี่ไหมดาว
လူပါ
จะซื้อดอกกุหลาบให้ฉันเหรอ
<laughs> Thank you thank you ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็น ตอนนี้เราอยู่ที่พระน้ำเต้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับ เฮ้ยแม่น้ำอิราวดีใหญ่มากเดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน ใช่เขาเรียกพระน้ำเต้าโอ้ยใหญ่มากดาวที่เราเห็นตรงนี้คือพระน้ำเต้านะครับ
จะลักษณะรูปร่างเหมือนน้ำเต้า
เหมือนเขาปิดปรับปรุงอยู่ดาว
ใช่
จริงๆมันจะเป็นสีทองอยู่ตรงนี้เลยอุ้ยสวยมาก
นี่สวยมาก มาเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยสวยมากสวยมาก
ငါရရှုံးရဒီကဒီ
<laughs>
ငါရပြီးတော့မဲခနာဆိုမဲခ
ทุกคนเห็นไหมครับพระอาทิตย์ตกสวยมาก ข้างหลังเรานี่ก็คือแม่น้ำอิราวดีนะครับ เป็นแม่น้ำใหญ่นะครับของประเทศพม่าเลย เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปกัน นี่ครับให้ดูรูป สวยมากหนึ่งสอง มองกล้องมองกล้องมองกล้องเดี๋ยวมานี่
တော်လေးကိုင်ပြ
อีกหนึ่งสอง สวย
လာရတော့လာတဲ့နေရ
Say Thai language
มิงกะลาบะ
นี่ไงล่ะ Thai language
มิงกะ ลาบะ <laughs> มิงกะลาบะ
ကျွန်တော် ဘာပြောလို့နားမလဲဘူး
<laughs>
မိုင်အကောင်အဲ့ဒီတော့မလဲ
นี่นะครับ เนื้อหอมมากดาวอันนี้
ငါတဲ့နေရလို့ငါပြပြရတယ်ရရ
What your name? Name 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 name.
မင်းနာမည်
ฮะชุกุ
မင်းနာမည်
ชุกุ
กูกู
အာကို အာ
ชุกุชุกุ ชุกุอชุกุชุกุอ
အာ
What's your name? อ้าวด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 าว
တောင်း တောင်းတောင်း တောင်း
ดาวดาวดาว
ดูดาวอุ้ยพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยดาวที่เมียนมาเนี่ย
တောင်းတောင်းတောင်း
เฮ้ยดาวมาถ่ายรูปตรงนี้ดาว
ชอชอชอ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ชอ
နောက်တစ်ခါလောက်တဲ့ ရရလေ
เออ
ชอชอเกนชอเกน
ရ
เออ
မိုက်တော့ဘုရင်ပြ
ไงทำไง
ဟိုကြည့်
โอ้
โอเคโอเคนี่มาทางนี้ มาทางนี้
没有烧关家看见了。
มา เอามุมนี้
ไม่ดาวตรงนั้นแหละหนึ่งสอง
3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9来，这是咱们家。
นี่เหรอ
เนี่ย
เหยียบเธอเหยียบตัวอีกหน่อยนึง
นี่
เออ
ไอ้
โอเค
มันยอ
สอง
这是
สอง
ไม่ยอม这是มันยอ
ตรงไหนตรงไหน
ไปโอเค let's go let's go ไป let's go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 
โอ้โห
ไม่ဒီမှာဒီလိုမျိုးလေးနေလိုက်မိုင်း
อ๋อมุมนี้มุมนี้อ๋อ
မိုင်းရောလေး
อ๋อ
လာနော်
เออ
เขาบอกแบบนี้
ဒီလိုထောက်လိုက်မှာ
เฮ้ยดาวไปหาตรงนู้นเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว
ဟိုဘက်ချက်ဟိုရကျွန်တော်ဒီဖုန်းရပြ
เออ
ရပြရမလားဖိုတော့ပတော့အိုင်ချာချောပချေပတော့အပတူအပတူ
อ๋อ
ว้าวว้าวว้าว
မနာလို့လား
นี่เฮ้ยเฮ้ยสวยนี่
ขอบคุณน้อง
ใครแนะนำรู้ไหมนี่ yes yes เฮ้ยตกสวยมากเลยครับ อันนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำอิรวดีนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าพาน้ำเต้านะครับ
อยู่ที่เมียนมาค่ะ
เมืองพุกามสวยมาก คนก็สวยนะ
มิงกะลาบา
นี่วิธีโพสรูปอ่ะดาวลองนั่งนี่
นี่แบบนี้เหรอ
เออ
เนี่ย
ไหนทำไงนะ
จริตจัการได้มาก
ไม่
คือกองเชียร์
โอเค
ชีส
ชี
ชีส
ไอ้ที่ก็
ตัวเมียนมา
เอาสิไม่သူကတော့ကြမဟုတ်နော်တောင်းတောင်းနော်
เดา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 
တောင်းတောင်းတောင်း
เดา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 
นี่จะတောင်းတောင်းထိုင်ထိုင်
ไทยไทย
ထိုင်ထိုင်ထိုင်
ไทยไทย
ရမယ်အဲ့ဒီရနေ
เฮ้ยจะตกแล้วกลมบล็อกเลยเป็นไข่แดงเลยค่ะวันนี้ค่ะ
สวยมาก เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ပြောလို့ကျွန်တော်တို့မသိဘူးရ
แล้วดูกองเชียร์เรา
မမ
มิงกะลาบามิงกะลาบา
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา
မင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ထိုင်းတကလည်းမတက်ဘူးဗျ
นี่
နည်းနည်း
สวยมากเลยวันนี้
ดีค่ะ
อ๋อ วันนี้เจอคนเมียนมานะครับที่พูดไทยได้
อาหารไทยยังชอบอาหารไทย
What you like อ่ะชอบอะไรส้มตำ
ส้มตำชอบชอบ
ชอบชอบ
น่ารัก beautiful
เซลฟี่กัน
เซลฟี่
พี่
<laughs>
One, two,
ดาวเจอพี่คนเมียนมานะครับเขาพูดไทยได้ถ่ายรูปกันอยู่ น่ารักมาก <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Your language สวย
สวย beautiful เมียนมา say
นิกองละ
นิกาลาสวยนิกาลา
สวยสวยสวยมาก ลาเด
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 ลาเดอ๋อลาเดลาเดลาเด
ขอบคุณมาม่าค่ะสวยมาม่าสวยสวยสวยมาม่าค่ะ
ลาเด
ลาเด
สวยมาก
อายันลาเด
ขอบคุณ ขอบคุณเมียนมา thank you
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เจสุตินมาแดอ๋อที่เราพูดเจสุตินมา
ดูพาน้องมารอเต็มเลย
มิงกะลาบา หนึ่ง สองสามมิงกะลาบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณวันทูที่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Again สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารักบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะอ่ะ
ส่งยังแบดแซดยัง
ส่งยังแบด
แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยส่งยังแบดแซดยังบอยแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยแบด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 บอย
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย้แม่
ครับ
น่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ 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 ครับ
นี่นี่อ่าคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ครับ อยู่ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้สวัสดีค่ะ อยู่ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ไม่ไม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่อยากกินข้าวเยอะนะ
ครับ
ไม่ได้เยอะมากสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้สวัสดีค่ะนี่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีครับ
นี่สวัสดีค่ะ
เออนี่
ค่ะไปดูรุ่นเดียวกับเราหน่อย
โอ้ย
ตัวตึงตัวตึง
ช่วยดีค่ะ
อุ้ยน่ารักมากลาเต้ลาเต้เอ้ย
ลาเต้
ไอ้ยังเตี้ยเงี้ยไม่ต้องย้อนเลยเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่น้องน้องพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเยอะมากเลยวันนี้นี่ครับน้องๆน่ารักมากเลย
เอา500
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
No
เย้บ๊ายบาย
อุ้ยน่ารักไม่เอาเงินเลย
เอาไหม
เราเจอม้าอยากจะถ่ายรูปหน่อย ว้าว thank you แล้วขึ้นทางไหนเอาขึ้นข้างหลังเหรอ
ไม่วิ่งใช่ไหม
ดาว
ถ้าม้าวิ่งเอาฉันด้วยไหม
เฮ้ยสวย เย้โอเค นี่ครับขอลุงมาถ่ายรูปมันมันเปิดได้ นี่มันเปิดได้ เฮ้ยดาวอย่างอันนี้เลยอ่ะ
ทำสูงมาก
How much for travel around Bagan? Yeah. How much per one day?
1 hour.
Yeah.
Hour.
About 1 hour.
1 hour 15,000 just.
15.
1 5.
อ๋อ
1 hour.
อ๋อ 1 hour.
Ah, yeah.
โอ้นี่นะครับ15,000
ขี่ไหม
นี่
1 hour.
นี่ขี่ม้าเที่ยวอย่างงี้
Tomorrow? No?
Yeah.
Tomorrow.
Tomorrow I go to Mandalay.
Oh.
Yeah, tomorrow at 8 o'clock. เอาไปไหน
อะไรอยู่นี่อะไรคะ
เดี๋ยวเขาพาไปถ่ายรูป โอ้เนี่ยลุงเขาใจดีมากเลยให้เราถ่ายรูปนะครับ พาม้ามาอยู่ตรงประตูด้วย คือเราขอถ่ายรูปว่าจะให้เงินลุงนะครับ แต่ลุงบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะให้อยู่
Yeah,
โอ้โอเค
Very good.
One, two, three. Oh, can you take for me? เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กันดาว เออ
ใช่ไหม
ไม่วิ่ง
ไม่รู้หรือไม่วิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่ง มา
Ready? 1, 2, 3.
ว้าว นี่นะครับ โอ้ ว้าว thank you yeah <laughs> No, today is night. <laughs> Oh.
Tomorrow go to Mandalay.
Yeah, go tomorrow 8 o'clock we go to Mandalay. โอเคดาวเดี๋ยวให้
ถือรองเท้าให้ด้วย
<laughs>
Thank you.
เอออ่ะเดี๋ยวให้ลุงเขาหน่อย นี่มาถ่ายรูปถ้าใครจะนั่งนะครับหนึ่งรอบเนี่ยประมาณ 15,000 นะครับ
Oscar number.
อ๋อ your number นี่นี่นี่โอเค
1199.
นี่ 199 นี่ครับเผื่อใครอยากมานะครับเนี่ย โอเคเอาให้ลุงครับ
Messi.
อ๋อ your name.
Oh, horse.
อ๋อ horse.
Messi.
Horse. โอ้
เมสซี่อ๋อ name เมสซี่
เมสซี่เมสซี่เออ
เออ
เท่าไหร่ลุงมันไม่มีแบงค์เนี่ยมันมีแบงค์5,000
อ่าไหนให้เขาไปเลยไม่เป็นไร
Thank
Thank you.
เจสุ
Thank you so much.
Bye.
Bye. <laughs> Tomorrow we'll go Mandalay.
Oh.
Yeah. <laughs> Bye bye.
Bye. สวัสดีค่ะ
<laughs> Yeah.
นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับหมา คุณลุงเขาไม่เอาเงิน แต่เราก็ให้เขานะคะ เป็นแบบน้ำใจเนาะน่ารักมาก แล้วเขาก็ถือรองเท้าให้ดาวด้วยเกรงใจมาก เสียดายเรามามืดไม่งั้นเราจะได้นั่งม้ารอบเมืองอะ
ชั่วโมงเท่าไหร่นะ
ชั่วโมง15,000
เอออันนี้อะไรอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้
What is it? เมียนมา
အဲ့လာပြောလိုက်ကြအောင်ငါမပြောတတ်ဘူး
မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ
What is it?
မနေ့ကမနေ့ကဟို
พิซซ่าเหรอ พิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าเมียนมา
အဲလက်ပါမမနေတာကိုပြောပါအောင်
မြန်မာလမ်းကွရေမော့
เมียนมาแล้วเป็นอะไรนะ
မြန်မာလမ်းကွရေမော့
เยี่ยมหมอ
ရေမော့
เยโมเยโมว้าว How much?
ဟောင်းမယ်2000ကျပ်
2000 just oh one
1
ว้า
อุ้ยน่ากินมาก
ว อันนี้เป็นเตาถ่านนะคะ แบบทอดร้อนๆเลย
แล้วชิ้นใหญ่มากเลยนะ
พิซซ่าเมียนมา
เขามีชื่ออยู่เมื่อกี้นี่พี่เขาอ๋อแล้วก็พับมัน
คล้ายๆเครป
เออ
เออคล้ายๆเครป
အဲ့ဘောဝယ်လာအောင်မယ်တော့မအဲ့ဝယ်ခဲ့ပါအဲ့ဝယ်ပေးပါ
อุ้ย
ဒါလေးအချိုးလေးထည့်ထားလိုက်တော့မယ်နော်
ခိုင်းနေတာ
โอ้
ခိုင်းနေ
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูวิธีทำเขา
ว้าว ใส่แป้งลงไปในกระทะร้อนๆ
ဒါလည်းဖြစ်တယ်ဗျ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แล้วก็ใส่
น่าจะข้าวโพดหรือเป็นถั่ว
นี่
ว้าว
น่ากินมากเลยอะดาว แล้วก็เขาก็จะโรยนี้ลงไป
ว้าว
โอ้นี่ไงตอกไข่ลงแล้ว อันนี้ก็ใส่อะไรอ่ะโอ้น้ำมัน
ใส่น้ำมันลงไป
เฮ้ย
น่ากินมาก
เมียนมา language เอาถามคนนี้
มองเยอะ
ฮะ
มองเยอะ
มอยเหรอ
มอยโยมอยโยมอยโย
ใช่ปะ
มอยโย
มองเยอะ
มอยโย
ရေမုတ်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 
โม
ရေမုတ်ရေမုတ်
เยโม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 
อ๋อมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ว้าวแล้วก็เขาจะพับอย่างนี้ มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
เยโม
หรือว่าใครรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาจะพับเขาจะกรีด
น่ากินมากเลยคล้ายๆเครปเนาะ
ใส่แป้งใส่ผักหลายอย่างเลยอุ้ย
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เยซูจิมบาเดโอ้โห ร้อนๆเลย ว้าว ร้อนมาก
เดี๋ยวมาลองกินหน่อยเรา
โอ้ร้อนมาก
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเนี่ยเป็นแบบนี้เลยขายกันริมทางแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมดู
เมียนมาเรียกว่าโมเย
มาลองกินดู
มันกรอบ
รสชาติเป็นยังไง
เฮ้ยมันกรอบๆพี่ลุง
มันเหรอ
เรายังไม่กินถึงไส้เพราะว่ามันร้อนมากเรากินตรงกรอบมันอ่ะ อร่อยมากคล้ายๆเรากินหอยทอดอ่ะ
อ๋อคล้ายๆกัน
ต้องราดด้วยซอสเนี่ยเขาให้ซอสมาด้วย
อ๋อมีซอสด้วยใช่ไหม
ใช่
เราว่ามันคล้ายๆหอย
หอยทอดใช่คล้ายๆหอยทอดไหม
คล้ายๆหอยทอด
เขาให้ซอสมาด้วย
คล้ายๆหอยทอด
ใช่
ใช้ได้เลยเหมือนหอยทอด
ใช่ค่ะเจสตินมาเด
เดี๋ยวเจมาเด้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเที่ยวจนมืดเลย
See you again.
นี่ขับได้ทั้งวันเลยค่ะแบตยังเหลือเยอะเลย
กลับมาแล้วครับดาวเธอของกินเต็มมากเลยนะ
จัดเต็มมากเลย
Return the key. Thank you. Tomorrow bus okay express pick up me here about 8 o'clock. Here check out. Thank you. <laughs> ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนแล้ว
นี่เราไปนั่งกินของกิน สนุกมากเลยค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกสุดๆเลย
เดี๋ยวเราจะพักผ่อนกัน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
Good night ค่ะ
ฝันดี